4 คูณ 7ได้เท่าไหร่ครับ
ฮะ 28
4 คูณ 7ได้เท่าไหร่ครับ เออ ไม้พอโอเคกูเอามาทำเลยแล้วกัน
แล้ว
โอเคนะกูสร้างเลยจะได้ไป stage แรกสักที แม่งชักช้าว่ะ
เดี๋ยวก่อนแล้ว เดี๋ยวนะอ๋อนะมันต้องอันนี้
โอ้ยไม่ได้เล่นนานไงจำไม่ได้ มาดูกัน เปิดเครื่องไงวะไม่ได้เล่นนาน เปิดเครื่องไงวะเคนเปิดละ
เปิดอะไรอ่ะ คือตอนนี้กูต้องการแสงไฟกิ่ง
แป๊บซี อ่ะดูซิ ก็ไม่ได้อะระยะใกล้ไปอ่ะ อ๋อไอเคน
อะไร อะไร
กูลงทุนจนไม้หมดได้ปะ ไม่ทันแล้วเพื่อน กูลงทุนจนไม้หมดไปละ
แล้วกระชังของเรามันหายไปไหนหมด
อะไร เนี่ยมันยังไม่ได้อีกอ่ะทำไมอ่ะ มัน ห่าง ไม่ห่างเกินหรือยังไง
ไหนกูดูเองดิ
อันนึงเดี๋ยวกูเปิดดูให้
ขึ้นที่อะไรอ่ะมันขึ้นว่าอะไรอ่ะ
แป๊บ
no connect ว่า มันต้องอยู่ห่างกันไม่ใช่เหรอเสาอ่ะ
ก็เนี่ยห่างกันนะ เฮ้ยได้แล้วสัญญาณ3ได้แล้ว เสา3ได้แล้วเสา3เสาไหนวะ เสานี้ได้แล้วต้องห่างอีกอ่ะอีกไอเสานู้นอ่ะฝั่งนู้น
เนี่ยนะ
เออ กูจะบอกว่ากูคราฟธนูได้แล้วเอาไปข้ามป่ามาเล่นนะ อุ้ยได้ไม้มา4 อันเหมือนรู้ว่ากูต้องการไม้ เอาสัญญาณนี้ได้แล้ว อันนี้ต่อเติมเพิ่มปะ
ไม่เดี๋ยวก่อนกูทำไมมันอันนี้ไม่ได้วะ
อะไร
ทำไมมันสร้างต่อไม่ได้
ก็มันมึงไม่มีเสาไงเอาไม้มาดิ
ไม่เดี๋ยวก่อนกูจะสร้างให้แผ่นอะไรอะไอแผ่นไม้เฉยๆอะ
ก็ใช่ไงมึงไม่มีเสาต่อด้านล่าง
อ๋อ
มันต้องมีเสานู่นไปต่อนี้เคน
ไม่มันต่อได้นะ
ไม่มาต่อนี้ต่อตรงทำไมมาต่อนี้ แล้วก็ต่อนี้
หมดตูดละ
โอ้ยมีแค่นี้เนี่ย ไม้เราหมดแพอีกแล้ว
เออมี
มึงจำได้ไหมเนี่ยไอ้เครื่องผลไม้ปั่นเนี่ย
อ๋อกูว่าแล้วไอ้เหี้ยแก้วกูนึกออกแล้วแก้วเอามาทำเหี้ยอะไรได้อ๋อ
นี่ไงจะได้ปะเอามาผสมแล้ว เฮ้ยแล้วมันใช้แบตกูไปเยอะมากวะเนี่ย นี่ขาย
แต่กิ่งคนละแก้วเพื่อนคนละแก้วคนละแก้วคนละแก้ว
แล้วมึง แล้ว แล้วมึงดูปั่นดิ
คนละแก้วคนละแก้ว
เฮ้ยเอาวะ ไหนลอง
อะไรอะ
อ้าวได้แก้วเดียว
เอ้า ทรัพยากรกูมีประโยชน์แค่นี้ผลไม้ปั้นหัวนี้กูทิ้งได้ไหมในแก้วเนี่ย
ยังมีอยู่ในกล่อง
อะไรประโยชน์ใช่ไหม
นอนนอนดิอยากตื่นมา
ขอฟ้าสว่างเฮ้ยแย่งที่นอนกูอันนี้กูจำได้อันนั้นที่นอนกู
นอนดิ โอ้ยเรื่องใหม่
ให้สร้างตรงไหน
สร้างตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้สร้างนี้ก่อนด้วย เออสวยสวยสวย ใกล้แล้วเคนเราใกล้สู่ความสำเร็จแล้ว เอาแล้วเสาอีกต้นหนึ่งหาย
แล้วเสาอีกอัน เสาอีกต้นหนึ่งกูวางไว้ตรงไหนตรงนี้เลยนะ
เออเออเออ
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
นี่โดนกูโดนกู
นี่ไงสัตว์เดี๋ยวกูลงไปแทง
มีไม้ปะ
ไม่กูมีเสาอยู่กูจะให้กูวางอีกอันหนึ่งตรงไหน
เสา
เออตัวนี้ได้ไหม
เสาเสาอีกอันหนึ่งวางตรงนี้ได้ปะ
ได้แล้วไอ้กิ่งได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ กูทำอะไรเอา
เอ้า ไอ้กิ่ง
แล้วได้แค่เสาแรกอะไรเนี่ย
ไม่มึงเอาไปเออเอาไปวางตรงนี้ นี่อะไรเนี่ยกิ่งมึงแม่งไม่น่าขยับเลย
เออ กูผิดอีก
ใช่
กูลงไปตัดไม้
ไม่ได้วะ
หาไปแล้วกัน
เนี่ยน่าทิ้งขี้ให้กู
<laughs>
เฮ้ยได้แล้วกิ่ง
ใช่เหรอ
ได้แล้ว
ไหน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 
ได้แล้วมึงอย่ามาหาเรื่องทำพังอีกแล้วกูตบมึงจริงด้วย
ไหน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 
ดึงแบตเตอรี่ออกกูตบ
เฮ้ยเราไปพิกัดอะไรก่อนดี
ไหนเริ่มดิกูดูเอง
กัปตันครับ เราไปขวาก่อนไหมเราไปขวาก่อนไหมเราควรไปไหนก่อนเราควรไปจุดฟ้าก่อนอ่ะใช่ปะ
แล้วอยู่ตรงกลางใช่ไหม จุดฟ้าแม่งเลยเฮียดูเด่น
เออไป เดี๋ยวเปิด มันไปทางทิศอะไรนะ ทิศ
เฉียงตะวันออกเฉียงเหนือ
ตะวันเขาเรียกอะไรนะตะวันเหนือเฉียงใต้เอ้ยตะวัน
เหนือใต้ออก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 ไอ้สัส
ไม่ตะวันเหนือเฉียงตกฮะมีด้วยวะ
เหนือเฉียงตกคือเฮียอะไรกิง
ตะวันใต้เฉียงตกอะ ตะวันตกเฉียงเหนือเออตะวันตกเฉียงเหนือ
ตะวันออกเฉียงเหนือไอ้ควาย ไอ้เฮียตะวันเหนือเฉียงตกแม่มึงบ้าหรือเปล่า
สมอ
ปวดสมองอยู่ไหน เฮ้ยเดี๋ยวปวดยังไงวะสัตว์
กดตัวอีอ่ะ
ไม่มันต้องหาจุดกดตัวอีไง
อ่ะแล้วมึงเอาสมอลงทำไมอ่ะอ๋อเอาขึ้นแล้วเนี่ย
ขึ้นไอ้โอ้ยเฮีย
มึงมีอุปกรณ์อะไรเหล็กยัง
เฮ้ยเดี๋ยว เลี้ยวขวานิดนึงหันขวา
อะไร
หันใบเรือไอ้ใบอะใบเรือไปทาง
ไม่ต้องนี่ไงมันไปได้แล้วเนี่ย
ใช่มันไปทางขวาไง
ขวาเอ้าไม่ใช่ซ้ายเหรอ
สัตว์ ไปเดี๋ยวกูปรับเอง
เอาปรับเลยมึง
อีกนิดเดี๋ยวกูบอกขวาอีกนิดนึงหันขวาอีกนิดนึง
แป๊บแป๊บแป๊บกินข้าวก่อนหิวขวาอีกนิดนึงอ่ะขวาละ
45 องศาหันขวา45องศา
ขวาละพอใจยัง เดี๋ยวกูคราฟขวานเหล็กแป๊บ
ทำไมมันไปช้าจังวะไปทีละเมตรไอ้เหี้ย
กูได้ขวานใหม่แล้วเคนกูให้อันนี้กูให้เคน
ทำไมคนแม่ง
กูให้เอาเปล่า
เอาวะพี่เอามา
เคนเอามาเร็ว
ทิ้งไว้ อยู่ไหน
นี่เอาไป กูสาให้ขวานเหล็กเลยนะเว้ย
ก็มันเป็นขวานใช้แล้วง่ายเลย โอ้พระเจ้าแต่กูว่ามันใกล้พังแล้วว่ะ
ไม่มันเป็นขวาน ระดับมิติกเลยนะเว้ยมันแบบ มันไม่มีวันพัง
ถ้ากูตีไม้นี้มันพังใช่ไหม
อย่าเรือกูเนี่ยพัง
<laughs> กูตีกำแพงเนี่ยมาขวา
น่ะเป็นไง โดนกัดอีก
ขวานมันจะพังไหมวะเฮ้ยกูตัดเองกูอยากลองประสิทธิภาพขวานกู
ตามนั้นแหละครับ พัง
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยกูว่าแล้วไอ้เหี้ยนี่เรา
บอกแล้วขวานมันระดับมิติกไม่เชื่อกู
โอ้ยเหี้ยเอ้ย แบบต้มตุ๋นเพื่อนอีกแล้วไง มึงพัดไปเรือไปทางนั้นมันจะ สมอจะถึงปะวะ ไปทางนู้นนิดนึงไปทางซ้ายนิดนึง
เออกูขับเว้ยกูพายไปอยู่ขับอะไรแล้ว
สมอลง
เอาหมอลงหมอลงหมอลง
หมอลงแล้วหมอลงแล้ว
เออ
เออปึ้ม
ไปขึ้นก่อนแล้ว
เวลาปล้นเวลาปล้น
ไม่มีตัวอะไรใช่ไหม
นี่ต้อง ไม่ มันมีกล่องเยอะมากแต่เก็บไม่ได้ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูเจอหนึ่งกล่องที่เก็บได้
กูเอ้ยกูเจอของ
เฮ้ยมันมีใต้น้ำด้วยอะเคน
โอ้พระเจ้า มีแต่พวกขยะล้วนไอ้เหี้ยหัวฉลามนี่ก็เกะกะตากูชิบหาย
อะไรเนี่ยไอเคนมาอ่านดิกูโง่อังกฤษว่ะเพื่อน
ให้อ่านอะไรอ่ะเนี่ยนะ
เอออ่านดิอ่าน
มันคือเหี้ยอะไรวะ
<laughs>
Robbie Boscon อะไรวะ Bruce is after me gonna stay here until I find a way off this place
ลายมือเหมือนเพื่อนกูเลย
Mike Mike Mike
สรุปขึ้นไปสำรวจด้านบนหมดยัง
เฮ้ยกูอยากขึ้นไปข้างบนอ่ะข้างบนสุดมันไปไม่ได้อ่ะ
ไปได้ไปได้มันต้องไปหมด
ไปยังไงอ่ะไอ้เหี้ยกูหาทางขึ้น
ไหนมึงสำรวจตรงไหนไปแล้วบ้างเนี่ย
กูหาชั้นกูสำรวจชั้นสองหมดแล้ว
ใช่เหรอชัวร์
เออ ชัวร์
อ่าใช่เคนมันต้องปลากลัวเคน แต่ปัญหาคือปลากลัวอ๋อนี่ไงนี่ไงเคนเคน
อะไร
เคนเคนนี่ไงอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนอ๋อกูเจอหมดแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา
ฝั่งนั้นกูสำรวจไปแล้วแต่กูขึ้นไปข้างบนไม่ได้
ขึ้นมาเลยโอ้นายไม่แบบ
ขึ้นไงอ่ะ
200คิวอะ
ขึ้นไงอ่ะ
ผมพาขึ้นก็ได้
เออ
เฮ้ยผิดห้องผิดห้อง นี
เออนำทางอะไรอะ
่ เอาห้องนี้
อ๋อบันไดวิเศษ
เนี่ยเห็นไหมแล้วมึงก็ปีนมาทางนี้แล้วมึงก็เจอบันไดแตกๆหักๆอย่างนี้ น่ะโอ้โอ้
ไปไงต่อวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ปากโกโปรจริงวะเนี่ย
เฮ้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 
เฮ้ยโน้ต
เจ็บเจ็บ
February? Betrayed us, but you must have had a good reason for leaving us here.
เดี๋ยวค่อยสรุปใน โน้ตให้ฟัง
I hope you make it to Celine. I hope you
เฮ้ย
กูเจอคน
finish the reactor.
เฮ้ย
For all of us.
ขโมยของก่อนอันดับนี้อันดับแรก
คอตกเลย เก็บให้หมดอ่ะเก็บทุกอย่างที่เก็บได้
มึงเอาไงไอ้สัตว์ปน
เฮ้ยเฮ้ย
มึงเอาไงวะ
Hey, a friendly face! Wondering how I ended up here?
หา
Long story.
เออ
Really, really
เรื่องราวมันยาว
long story.
ลอง อะไร
เออโคตรยาว
Anyway, nice raft.
ยังไงก็ตาม
I think
nice raft I if you need
I sorta am
กูแปลไม่ทันว่ะ
a maritime expert, mainly due to the world sinking. Awesome. Let's head out.
อ้าว เดี๋ยวไหนเราลองนี่เอ้าแล้วมืดเลย
อ๋อมันคือปลดล็อก player แน่เลยกูว่า
คืออะไรอ่ะ
แบบว่าตอนเข้าเกมอ่ะมันจะให้เราเลือกแบบตัวละครได้ใช่ป่ะ
เอาเหรอ
มันมีอยู่นะ
เอาแล้วกูเหอะกดคุยกับมันต่อไม่คุยแล้ว เฮ้ยเกมนี้ไม่มี fall damage หรอ มีหรือไม่มีวะ
เดี๋ยวกูเช็คให้
เกมนี้ไม่มี
มี
อ้าวเหรอหรือกูตกไม่สูงวะ
กูตกจากบนสุดมาล่างสุดเนี่ย
มึงมาแพ้แล้วนะเพื่อนเราจะไปพิกัดต่อไป เฮ้ยเฮ้ยมันกัดตรงไหนอะ มันกูซ่อมละกูซ่อม
เดี๋ยวมันมาอีกทีหนึ่งกูจะฆ่าแม่ง
เราจะอ่านโน้ตเอ้ยเดี๋ยวขอเก็บของ
เราจะนอนก่อน
ใช่เราอยากให้มันตอนเช้า
ตัวทีอ่ะมันจะมีพิกัดอยู่ใช่ป่ะ
เออ เออ
นั่นแหละเราลองไปไอ้วาลาสกันมันสทันไหมไอ้เหี้ยอะไรอันสุดท้ายอะ
Radio Tower หรือว่าจะไปสาม
radio tower เราเพิ่งไปแล้วเราเพิ่งไปตะเกีย
อ๋อมันคือ Radio Tower เหรอเนี่ย
เออไอ้665 6665เหี้ยเสียงกู ไป 3130
เอา 3130ไปเนี่ย
จริงกูได้สเต็กมา เดี๋ยวกูแบ่งให้มึงอันหนึ่งเอาไป อูป่าคุโรบุตะเลยนะไป
ขนาดนั้นเลยอะพี่
เออมึงกินไหม
กินครับกิน
กินเถอะ ข้างหลังอะ ที่พื้นอะไม่กินเหรออุตส่าห์แพ็คใส่กล่องให้อย่างดี
โอ้โห
อุ้ย
เนื้อเพื่อนเคนอร่อยจัด
อร่อยป่ะ เอ๊ะที่บูลลี่กู
<laughs>